สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ ศาลปู่สินนะครับ ปู่ หลวงนาคินนะครับ ปู่หลวงนาคินนะครับ อยู่แถวสนามชัยนะครับ แถวจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ แถวบ้านหัวสนามนะครับ แถวบุรีรัมย์วันนี้ก็ผมทราบข่าวนะครับว่า จุดนี้นะครับบางท่านนะครับก็เดินทางนะครับ ชาวบ้านนะครับมาขอโชคนะครับ ขอโชคกับหลวงปู่ แล้วก็ด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ ซึ่ง จากการสอบถามนะครับ จะเป็นการแบบถูกแบบเงียบๆนะครับ ถูกแบบเงียบๆถูกแบบไม่ค่อยมีคนรู้นะครับ วันนี้ผมเดินทางมานะครับ เพื่อจะมาขอโชคให้กับแฟนช่องโดยเฉพาะเลยวันนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้มีการจุดธูปนะครับ ขออนุญาตท่านนะครับ ว่าหวังว่าวันนี้นะครับ เราจะได้ตัวเลขนำ โชคกลับไปฝากท่านนะครับ จากปู่หลวงนาคินนะครับ แล้วก็เจ้าแม่ตะเคียนนะครับ นี่มาขอพรจากท่านนะครับ สังเกตนะครับ ท่านจะนั่งอยู่ด้านในนะครับ สังเกตว่าจะมีนะครับ ร่องรอยนะครับ ผลไม้นะครับยังสดๆใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ก็สาธุนะครับหลวงปู่นะครับ หลวงปู่นาคินนะครับ ก็วันนี้ลูกหลานเดินทางมาก็หวังว่ามาพึ่งพาบุญบารมีนะครับ มาวันนี้ก็ขอให้ได้3ตัว6ตัวกลับไปนะครับ ขอให้ขึ้นขอให้เห็นจ่าๆนะครับ หวังว่าซื้อตัวไหนก็ขอให้แฟนช่อง ถูกนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปด้านข้างนะครับ ไปด้านข้างกันนะครับ เพื่อไปขอกับเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ เพราะหลวงปู่นาคินเป็น เจ้าที่อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราจึงต้องมาขออนุญาตท่านก่อนนะครับ อันนี้เป็นภายในบริเวณวัดนะครับ อยู่ในวัดเลย ผมย้ำเสมอนะครับ ย้ำเสมอนะครับ ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็โปรดใช้ วิจารณญาณนะครับในการรับชม นี่นะครับ ด้านข้างก็จะเป็น พญานาคนะครับ เป็นพญานาคมีการทำเป็นบ่อพญานาคไว้ ด้านนั้นก็จะเป็นศาลหลวงปู่นะครับ ปู่หลวงนาคิน ด้านนี้ก็จะเป็นศาลแม่ย่าตะเคียนนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ถูด้วยกันนะครับ อยู่ภายในบริเวณวัดเลยนะครับ ภายในบริเวณวัดนะ ผลไม้ล่ะยังมีการ ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ยังใหม่ๆ มีร่องรอยของการทาแป้งเลยนะครับ ร่องรอยของการทาแป้ง สังเกตดูนะครับ สังเกตดูนี่ แม่ย่าตะเคียนทองนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปนะครับ ผมย้ำนะครับว่าทุกท่านนะครับ ให้ช่วยกันดูนะครับ ให้ช่วยกันดูนะครับ เห็นตัวไหนก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ เป็นแนวทางนะครับ ในการตัดสินใจนะครับ หวังว่าแม่ย่าตะเคียนทองก็จะให้3ตัวกลับไปนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูส่องดูไปถูดูนะครับเผื่อจะเห็น3ตัวจะๆเลยนะครับ สาธุเจ้าแม่วันนี้ ลูกหลานเดินทางมาไกลนะครับก็หวังว่านะครับ เจ้าแม่จะให้3ตัวกลับไปเลยนะครับ3ตัวกลับไปเลย ช่วยกันดูนะครับ ว่า ผมเห็นเป็นตัวไหนไม่จำเป็นต้องเชื่อผมนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ ไม่จำเป็นต้องเชื่อผมนะครับ สาธุขอให้ขึ้นชัดๆ มีท่านใดเห็นเป็นตัวไหนนะครับ มีท่านใดเห็นเป็นตัวไหน ช่วยกันดูนะครับ ช่วยกันดู แม่ย่าตะเคียนนะครับ ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนนะครับ เห็นเป็นตัวไหนก็ ดูเลยนะครับ แต่ผมเห็นนี่นะครับเลข5นะครับนี่ ตัวเล็กมากนะครับ อยู่ที่ปลายนิ้วผมนี่ครับเลข5นี่ หรือ5จะมานะครับ ตัวเลขเยอะนะครับ ตัวเลขเยอะ25 825ก็ใช่นะครับนี่ เดี๋ยวอยู่ตรงไหนเนี่ยภาพมันสูงเข้ามาเยอะนะครับนี่82 827ก็ได้87ก็ได้นะครับ82 87 นำขึ้นมาหลายปีเลยนะครับแต่ว่าชาวบ้านก็ผมสอบถามมานะครับก็ มาขอกันเงียบๆพอใกล้ๆวันเขาก็จะมาถูถูแล้วก็จะไปซื้อเลยนะครับซื้อเลยนะครับ825นะครับผมเห็น825นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนเลข8นอนขวางอยู่นะครับนี่8689นี่อยู่มุมนี้นะครับผมเห็นจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าผมไปพูดใส่เลขดังนะครับเห็นจริงๆ หรือท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนนะครับก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ825 825 87 87 86นะครับ แล้วแต่ดวงแล้วแต่บุญวาสนานะครับไม่มีใคร ทราบได้นะครับว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกตัวไหนนะครับเห็นก็ลองนำไปลุ้นดู825แต่ว่าเลข5เนี่ยชัดเลยนะครับเลข5เลข8นี่ชัด8จะมาอีกหรือเปล่านะครับทั้ง8ทั้ง5จะมาด้วยกันอีกหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับวันนั้น โอเค ท่านใดเห็นเป็นตัวไหนนะครับแต่ว่าผมเห็นเป็น825 87นะครับ825 87 86ท่านอื่นเห็นเป็นตัวไหนนะครับผมการเดินทางมันเป็นแค่แนวทางนะครับเป็นแค่แนวทางในการตัดสินใจนะครับนำมารวมกันตัวเลขแล้วก็จะได้มีการสรุปให้อีกครั้งนะครับสำหรับท่านใดเห็นนะครับหรือจะนำไปเสี่ยงตัวเลขที่เห็นนะครับนำไปเสี่ยงเราก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับดูเป็นเพื่อแนวทางนะครับสำหรับแม่ย่าตะเคียนทองวันนี้นะครับแล้วก็ วันนี้เราก็ขอโชคนะครับกับ หลวงปู่นาคินด้วยนะครับปู่นาคินนะครับอยู่ด้านนี้นะครับด้านนี้อยู่ในวัดเลยนะครับอยู่ในวัดผมก็จุดธูป นะครับขอโชคจากท่านแล้วนะครับ ปู่นาคินนะครับ ศาลปู่สิน ปู่หลวงนาคินนะครับ สาธุนะครับตัวเลขที่เห็นนะครับก็ขอให้โดนขอให้ปัง ขอให้เข้านะครับ ส่วนตัวผมเองก็เป็นได้แค่แนวทางนะครับเป็นได้แค่แนวทาง ด้านนี้ก็จะเป็นศาล นะครับ ตายายนะครับตายายอยู่ด้านนี้ ขอทุกท่านโชคดีนะครับที่เข้ามารับชม นี่ก็เป็นศาลตายายนะครับ สาธุตายายวันนี้ลูกหลานมาก็ขอตัวเลขที่เห็นก็ขอให้เข้าแล้วกันนะครับ ปู่หลวงนะครับ ชื่อว่าปู่หลวงนะครับ ปู่หลวงย่าคำปานนะครับ มีชื่อติดไว้ นะครับ ก่อนที่จะจากลากันไปวันนี้นะครับ เราก็อยู่ที่หลวงพ่อทันใจนะครับ หลวงพ่อทันใจนะครับ ก็คิดอะไรปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ทันใจนะครับ สมกับชื่อของท่านนะครับ หลวงพ่อทันใจนะ คุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ จงปกปักรักษานะครับ ดลบันดาลนะครับ ให้ทุกท่านนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านนะครับ สาธุ สาธุ ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้ถูกรางวัลที่ 1 ด้วยนะครับ สาธุ